ทดสอบความแรงนะครับ ระหว่างพัดลม2ตัว osuka แล้วก็ dewalt โดยใช้ที่ วัดความเร็วลมนะครับ อันดับแรกผมจะทดสอบของอันนี้เส้นนี้นะครับประมาณ 40 เซนอันนี้ก็อยู่ 40 เซนเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มที่เบาที่สุดเพราะว่ามันอยู่ประมาณ 3.8 นะครับเดี๋ยวมาที่ระดับแรงที่สุดแล้วกัน อันนี้ครับระดับแรงที่สุดแล้ว อยู่ประมาณ 4.9 ถึง 5 นะครับ ทีนี้มาชมของ dewalt กันนะครับ อันดับแรกเลย ไปที่แรงลมเบาที่สุดนะครับ นี่ก็อยู่ได้ประมาณ 2.6 นะครับ ทีนี้ ผมจะเร่งเร็วที่สุด เห็นไหม 5.3 นะครับ 5.4 5.3 5.4 ก็ตัดสินใจกันเองนะว่าตัวไหนแรงกว่ากัน แต่ก็มันก็ทดแทนกันได้ครับ ไม่ต่างกันมากนะครับ แค่ 0.3 นะครับที่ความเร็วสูงสุดของเขา